แรก10
อืมอ่ะ อย่าไปหยอง
ไปหยองมาลุยทุกคน
อินิก
ฝั่งเขามี10คนเหรอ เพราะฝั่งเรามีห้านี่หว่าลืม
11 11
<laughs> ใช่ใช่ใช่ มา
เดี๋ยวเขาด้วน เขาเล่นสไตล์ไหนมา
กลางกลาง
อุ้ย
โอ้
สวยสวย
เกิน
โห
โอ้โห
โอ้โห
ฮะ ไม่ โดนเหรอวะ
โดนโดน ไทเกอร์ ไม่ล้ำด้วย
นึกว่าจะได้
พักก่อนพักก่อน
เฮ้ยถามจริง
สวย แหมเปิดสองข้างนะ เปิด อลิคอร์ดว่ะ โอเคยังอยู่
โอ้โห
โอ้โห
เกือบ โอ้ ไม่ออกมา
โอ้โห
ทีหนึ่ง กลาง
อืม เฮ้ยไม่ล้ำเหรอ
โอ้
โอ้โหบอดมันยืน ทิ้งเส้นลายไม่ดีเลย
เออบอด โอ้โห
โอ้โห
โอ้
โอ้โหแม่ง
โซโบสไล นี่เลย
เฮ้ยยิงเลยยิงไกลโอ้โหไม่มีโอกาสได้ยิงด้วยซ้ำ
โอ้โห <laughs>